ต้องถามว่าลูกสาวเขินขนาดนี้ คุณแม่เนี่ยเขินขนาดไหน
พอ love scene แล้วหนูวิ่งไปดูในโทรศัพท์อะหนูไม่กล้าดูกับแม่อะ คือไม่กล้าดูกับพ่อคือด้วยความที่หนูเล่นเนี่ยอันเนี้ยพ่อกับแม่จะมานั่งรวมกันแล้วก็มาดูนึกออกไหมคะแล้ว
เขินเลย
feel แบบเปิดหน้าโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
อุ้ย
คือทุกคนก็จะแบบมานั่งดูหนูจุ๊บกับพี่หลิงหลิงคองอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หนูก็จะวิ่งหนีไปเพราะว่าหนูเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
เข้าใจเข้าใจเลย
ไม่แปลก
คือหนูเขิน
ถามคุณแม่ไหมคุณอาแม่ก้อย แม่ก้อยอยู่นี่เลย
สวัสดีครับแม่ก้อย่
แม
แอบฟังอยู่คือต้องบอกก่อนแม่ก็เป็นนักแสดง ทีนี้พอเห็นลูกแบบ
อ่ะ
แม่ก็คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาถึงวันนี้ เพราะว่ายังไงถ้าไม่จูบกับผู้ชายก็ต้องจูบกับผู้หญิงอยู่ดี
เออเออเออ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็น step ของการแสดงยิ่งโตยิ่งอย่างพี่แพทอย่างเงี้ย
อืม
เป็นนางเอกเนี้ย
อืม
นะ ใช่ไหมจะต้องแบบมีแบบจุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
เคยจูบด้วยเหรอครับ
เออสมัยแพทน่ะแม่เขาหลบมุมกล้อง
แต่พี่แพ
เออ ก็ไม่ได้
ทก็คือแบบ
ไม่เคยจะได้จากใครเขา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้สมัยเปลี่ยนไปยุคเปลี่ยน
อืม
ใช่ค่ะ
ไป แต่ที่สองคนนี้เขาแสดงเนี่ยเขามีพี่นายกำกับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อยจะไว้ใจพี่นายมากๆและพี่
อ
อืม
ืม
นายอ่ะพี่นายเองอ่ะที่เป็นคน save ลูกๆทั้งสองคนให้เราด้วยซ้ำ
ใช่
เขามาขออนุญาตว่าฉาก love scene อันเนี้ยขอถอดเสื้อประมาณนี้นะคะคุณแม่ แต่ปรากฏว่าพอก้อยไปดูเอ้าแค่นี้เองเหรอคะพี่นายบอกพอพอพอแล้วค่ะคุณแม่แค่นี้พออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแม่บอกเปิดอีกสิ
เปิดเอง
เปิดอีกได้นะ
หนูก็บอกพี่นายมันได้อีกนะคือแบบ
เออเยอะ
ชุด everyday ของหนูโป๊กว่านี้ค่ะพี่นายอะไรอย่างเงี้
ไอ้เยอะ
แต่ต้องยอมรับว่าสองคนนี้สปิริตนักแสดงมากค่ะ
ย อืม
คือ
ใช่
ต้องบอกว่าเขาเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอยู่แล้ว เป็นพี่เป็นน้องในร่วมช่องกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาเรียน acting กันมาเข้าวงการมาก็พร้อมกันด้วย
อืม
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความผูกพันมีความสนิทสนมกัน
อืมเพราะฉะนั้นคุณแม่เป็นนักแสดงคุณแม่เข้าใจ ศิลปะของการแสดงสปิริตของนักแสดง คุณพ่อล่ะครับ คุณพ่อนั่งดูอยู่
จะบอกว่าแฟนคลับจริงๆอ่ะคือคุณพ่อ
เอาเหรอ
เขาจะดูทุกเม็ด ดูทุกข่าว ดูทุกความเคลื่อนไหวมากกว่าแม่อีกคือ
เวลาปานั่งทำงานก็คือโดดงานไป search hashtag ใจซ่อนรัก
ใช
เหรอ่
ไม่คือคุณพ่อเวลานั่งทำงานที่บริษัทอย่างเงี้ยค่ะแกก็จะเลื่อน
อุ้ยน่ารัก
YouTube Short อะค่ะ
พ่อภูมิใจ
เลื่อนดูกระทู้อะไรอย่างเงี้ยพี่พูดถึงลูกแล้วก็มาเล่าให้ลูกฟังบางครั้งลูกยังไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้
อืมอืม
อื
ยค่ะ
มน่ารัก
พ่อคือลงพื้นที่ออนไลน์มาก
ลงพื้นที่
วันๆนั่ง search Ormkornnaphat อย่างเงี้ยก็คงเป็นครั้งแรกของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะในบ้านเราก็ไม่เคยมีใครเป็นนักแสดง
เออ คือในความภาคภูมิใจของคนที่เป็นพ่อที่มีต่อลูก ความสำเร็จของลูกเนี่ยโอเคอันเนี้ยเข้าใจ
อืม
แต่ลูกจูบพ่อดูแล้วพ่อ
เขินไหมคะ
มีปฏิกิริยายังไง ไอ้ เจ้าตัววิ่งหนีไปแล้ว เออ
คือคุณพ่อเนี่ยเขาจะวัยรุ่นมาก
ใช่ค่ะ
คือสามีเนี่ยเขาจะเรียนเมืองนอกมาด้วยเขาก็จะเข้าใจทุกอย่าง
อืม
แล้วที่บ้านก็มี แบบว่าแบบที่เขาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีแฟนผู้หญิงเหมือนกัน เพราะนั้นเขาก็จะเห็นภาพนี้มาตลอดเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็เชื่อว่าการอยู่ด้วยกันมีความสุขและ happy แล้วคุยกันรู้เรื่องดีกว่า
อืม
อ่า
เอาละนี่คือความเปิดกว้างของโลกปัจจุบันนี้จริงๆเน่อะเออ
ใช่ใช